คุณผู้ชมคะไปกันที่เรื่องราวของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนกันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โห ในตอนนี้ทุกๆวันเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าสาวเปียโนแล้วก็หนุ่มนิกกี้ณฉัตรทั้งสองคนต่างพากันสาดความหวานนะคะ ออกมาให้เรา FC แฟนคลับที่ติดตามเนี่ยได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งเอามากๆในตอนนี้ แล้วทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะทุกๆ ครั้งเองเนี่ยเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน หรือว่ามีการออกมาไลฟ์สดอะไรต่างๆนะคะ เรียกได้ว่า FC แฟนคลับเองก็พากันเข้าไปคอมเมนต์แซวเยอะแยะมากมาย สนั่นโซเชียลเลยก็ว่าได้ค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ หากย้อนไปก่อนหน้านี้ ที่เห็นว่าทางด้านของสาวนุ่นสุทธิภาเนี่ยได้มีการไลฟ์สดนะคะ พูดคุยกับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าด้านหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเองเนี่ยก็ได้มีการพูดกลางไลฟ์สดค่ะบอกว่าจะไม่พาเปียโนเนี่ยมาเจอสาวนุ่นสุทธิภาโดยเด็ดขาดคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าจู่ๆค่ะล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านของสาวเปียโนแล้วก็สาวนุ่นสุทธิภาเอง พวกเธอทั้งสองคนก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดด้วยกันครั้งแรกนั่นเอง ซึ่งภายในการไลฟ์สดของสาวนุ่นแล้วก็สาวเปียโนเนี่ยมีการพูดถึงหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนั่นเองทางด้านของสาวนุ่นสุทธิภานะคะ ก็จะมีการเผาหนุ่มนิกกี้ณฉัตรให้กับสาวเปียโนฟังกลางไลฟ์สดกันเลยทีเดียว แต่ว่าใดๆเนี่ยหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเองก็ได้มีการเข้ามาดูอยู่ด้วยคุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าโอ้โห งานนี้หนุ่มนิกกี้ณฉัตรของเราจะนั่งอยู่กับที่ไหมคะเนี่ยเมื่อเห็นสาวนุ่นสุทธิภานะคะ ได้มีการออกมาไลฟ์สดกับสาวเปียโนครั้งแรกอะคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปไลฟ์สดของสาวนุ่นสุทธิภาแล้วก็สาวเปียโนกันเลยค่ะ ว่าพวกเธอทั้งสองคนเนี่ยได้พูดถึงหนุ่มนิกกี้ณฉัตรว่ายังไงบ้าง
โอ้ถ้าพี่นิกกี้เห็นนะ ถ้าพี่นิกกี้อะมาเห็นว่าพี่ไลฟ์กับเปียโนนะ โอ้โห ฉันว่า
เห็นแล้วค่ะ เข้ามาแล้วพี่นิกกี้เข้ามาแล้ว
มาแล้วเหรอ ตัวดี
พี่นิกกี้
พี่นิกกี้
พี่นุ่นกำลังจะเผา
พี่นิกกี้
พี่นุ่นกำลังจะเผา
เฮ้ยเฮ้ยเปเหรอ เปเหรอ เปเหรอ
แบบให้หยุดพูด
อยากโดนเผาไหม เอาไง เอาไง เลือกฝั่งถูกหรือเปล่าพี่เพชรช่วยหนูด้วย
ให้ยูนิเลย
พี่เพชร พี่เพชรหนูโดน หนูโดนเนี่ย หนูโดนน้องเปียโนบี้แล้วพี่เพชร พี่เพชรช่วยหนูด้วย พี่นิกกี้ เอาไง ลูกพี่
ต้องเปย์พี่นุ่นเลยงั้นพี่นุ่นจะบอกความลับหมด
เออไม่งั้นจะแฉให้หมดแล้ว จะแฉความลับให้หมด โอ้ยสิบวิ พี่ก้าวช่วยด้วย พี่ก้าว
ทุกคนมันส่งวิสุดท้ายเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนน่ารักมากคนที่สอนพี่นุ่นน่ารักมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เพชรกับพี่แก้วมากนะคะที่ช่วยชีวิต Oh my god พี่นิกกี้วันเนี้ยมึงยังรอดนะ <laughs> วันนี้มึงรอดนะพี่นิกกี้ ขอบคุณพี่เพชรกับพี่แก้วมากๆเลยค่ะโอ้ยที่ช่วยชีวิตหนูหนูลุ้นใจแทบขาดเลยเมื่อกี้
ตลกอ่ะ
เกือบตาย โอ้
ตลกอ่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน
เปียโนพี่จะบอกว่าพี่ก็เอาชุดนี้มา แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ใส่เลย
อ๋อคือจริงๆหนูต้องลงพรุ่งนี้ค่ะก็เลยต้อง
หรอ
อ๋อเลือกชุดนี้ใช่ไหมคะเขาให้เลือกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พี่ก็เลือกชุดนี้มา พี่นิกกี้ยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะน่าจะอยู่บนรถนะตอนนี้
มันกลัวมันกลัวพี่อ่ะเผาเรา
ว้าอันนี้คืออันนี้คือกลัวโดนเผา
กลัวโดนเผา ลูกพี่ กลัวโดนเผาเหรอ
พี่นิกกี้นั่งเงียบเลย
ลูกพี่กลัวโดนเผาเหรอ ลูกพี่กลัวโดนเผาเหรอ
พี่นิกกี้ส่งให้พี่นุ่นเลยไม่งั้นพี่นุ่นจะบอกความลับเลย ไปไหนไปเจอใครบ้อกหมดเลยขอดูไอจีเลยตอนเนี้ย
โอ